ครับเราก็มาดูกันอีกนะครับว่าชาวราศีกรกฎ
ค่ะ
นะเราเป็นยังไงบ้างอืม
ก็สำหรับผู้ที่เกิดช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาถึง ยี่สิบ กรกฎาคมค่ะ
ถูกต้องชาวราศีกรกฎนะหลังจากที่กลับมาอ่ะพิมพ์คำถามเอาไว้แล้วกันนะครับ
ค่ะ
มาเรามาดูกันว่าชาวราศีกรกฎเป็นยังไงบ้างตั้งจิตพร้อมกันนะ ดูซิว่าชาวราศีกรกฎช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นไงบ้าง
จะเป็นอย่างไร
ชาวราศีกรกฎ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องหนักใจกังวลใจคิดไม่ตกอะไรบางอย่าง รู้สึกว่ายิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มบางคนก็เป็นโรคซึมเศร้าปวดหัวไมเกรนก็เกิดขึ้นได้นะครับแต่ก็จะมีข่าวดีสิ่งที่เราหนักใจกังวลใจยังไงก็รอดไม่ต้องกังวลนะครับการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จและรวมทั้ง The Justice ได้รับความยุติธรรมแสดงว่ามันคุ้มค่ากับสิ่งที่เรากำลังรอรวมทั้งถ้ามีขึ้นโรงขึ้นศาล ก็ชนะด้วยเช่นกันนะอันนี้พี่เทมพูดเบื้องต้นก่อน
ค่ะ
และไพ่เรื่องของคนรักเนี่ยบางคนตำรวจทหารก็ได้ความรักเนี่ยอาจต้องลุยต้องสู้อะไรบางอย่างนะครับหรือเป็นคนโสดช่วงนี้อาจต้องลุยสู้นิดนึง ปัญหาเนี่ย อาจจะเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณคำว่าพ่อ The Emperor คำว่าพ่อหัวหน้าเจ้าของกิจการหรืออะไรบางอย่างนะครับที่เกี่ยวข้องกับว่าเป็นผู้ใหญ่เป็น ซี อี โอ เป็นรัฐมนตรีเป็นเจ้าของกิจการอาจจะเกี่ยวข้องใจคิดเรื่องการเงินอยากหาเงินเยอะๆแล้วก็ไพ่ The Lover เกี่ยวกับเรื่องราวของความรักคนรักอาจจะเกี่ยวข้องและรวมทั้งการเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือการเดินทางต่างจังหวัดต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้นะคุณติ๊ก ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้
หนึ่งกุมภาค่ะ
ทีนี้ชาวราศีกรกฎมีคำถามอะไรยังไงมาบ้างครับทีมงานมาเลย
มีเลยค่ะ อย่างที่พี่เคนเปิดไพ่เมื่อกี้ค่ะ มีคำถามว่ามีเกณฑ์ขึ้นโรงพักขึ้นศาลเมาแล้วขับจะรอดไหม
ว่า อืม โอ้โห อ่ะรอดแน่ๆ Justice ตาช่างก็มาพี่เทมพูดตั้งแต่แรกแล้วแสดงว่าคุณมีปัญหาเนี่ยหนักอกหนักใจเนี่ยพบกับตำรวจทหารก็มีเกี่ยวข้อง
ใช่ค่ะ
อ่ะ ยังไงก็รอดแต่ก็ต้องว่ากันตามกฎหมายแต่ไม่ได้รุนแรงหรือต้องขั้นติดคุกไม่ได้ทำมาหายังไงก็รอดนะครับไม่ต้องกังวลใจนะทนายความเป็นผู้ชาย
ตามกฎหมาย
เป็นผู้ชายเป็นคนเนี้ยคนเนี้ยจะเป็นคนที่ช่วยในการที่ดีลหรืออะไรบางอย่างได้ชัดเจนและสำเร็จขอแสดงความยินดีด้วยคำถามนี้ตอบตั้งแต่แรกตั้งแต่ดูพูดถึงภาพรวมว่าขึ้นโรงขึ้นศาลชนะแน่ยินดีด้วยนะครับ
อยู่ ค่ะ
อ่าเรื่องเอง
ส่วนอ่าส่วนเรื่องการเงินนะคะ เงินที่คิดไว้จะเป็นอย่างไรบ้างคะ จะได้อ่าได้ตามตามยอดไหมตามเป้าไหม
ตามยอดตามเป้าไหม อ่ะคนที่ถามคำถามนี้รวมทั้ง ชาวกรกฎด้วยอ่ะให้ตั้งจิตว่าเงินในยอดหรือเป้าหมายทำกำไรหรืออะไรที่เราก็คาดไว้ในช่วงหนึ่งกุมภาพันธ์กรกฎนะตั้งจิต
ค่ะ
<coughs> เหนื่อยนะ แบกทุกอย่างนะ ไองานโปรเจกต์หรือยอดที่คุณกำลังทำเนี่ย ต้องใช้ความพยายามอย่างมาก ให้ระวังเรื่องสุขภาพด้วยดูแลตัวเองด้วย เพราะมันมันเตือนมา สุขภาพ มีแกพบแพทย์พบหมอ หรือต้องพาใครไปโรงพยาบาล หรือต้องอะไรบางอย่าง ให้ระวังละกัน ดูแลสุขภาพเยอะๆ แต่รู้มา ผมเห็นไพ่ใบนี้ก็คือจบตั้งแต่แรก ผมจะชอบเรียกว่าไม้ Harry Potter Act of Wands นะ ไม้กายไม้กายสิทธิ์ พูดถึงว่าการเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ช่วงชิงแข่งขันอะไรก็ตาม ใครได้ไพ่ใบนี้นะ อุปสรรคจะแก้ไขได้ด้วยตัวมันเอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มักจะไม่ค่อยพลาด งานสิ่งที่คุณคัดคิดยอด ต้องมีเกณฑ์การเดินทาง โครงการที่ทำ Wheel of Fortune เกี่ยวกับเรื่องตัวเลข การจัดการอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินที่อยู่อาศัย หรือค้าขายเกี่ยวกับพวกนี้ก็เกิดขึ้นได้ จัดการเรื่องพวกนี้แน่นอนครับสำเร็จแน่นอน ได้เงินตามเป้า ไม่มีข้อสงสัยเลย ให้แฮชแท็กชาวราศีกรกฎ
กรกฎ
งานเอ้ยเงินที่ตั้งเป้าไว้ได้ตามประสงค์ โอเค ทีมงานพิมพ์รัวมาก โอเคนะครับ อ่ะ มีอะไรอีกชาวราศีกรกฎ
อ่ะมีราศีกรกฎมีแค่สองคำถาม
อ่ะคำถามว่าเราจะได้ตอบแล้ว ไอ้คำถามแรกเนี่ย มันตอบโดยที่ไม่ต้องเอ่ยเลยชัดตั้งแต่แรกเลย
ขึ้นชัดเลยใช่ค่ะ
มีหน้าแหละคุณติ๊กถึงยิ้มเลยว่าทางบ้านเขาส่งมาอะไรยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
นะครับ อ่ะ ต่อไปชาวราศีสิงห์
สิงห์
เป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่ช่วงไหนนะครับ
อ่าช่วง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมถึง ยี่สิบ สิงหาคมค่ะ
โอเคเรานับแบบนับแบบฝรั่งนะบางคนก็สงสัยว่าเอ้ยพี่เทมแบบอะไรอย่างเงี้ย ให้ลืมแบบไทยก่อน ถ้าดูดวงไอ้ที่พี่เทมเป็นดวงประจำเดือน หรือดวงรายอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ให้นับตามที่พี่เทมบอกนะครับ ประมาณนี้